ลืมไปว่าเมื่อวานเป็นวาเลนไทน์นี่ดูสิ มีคนซื้อช็อกโกแลตมาให้เต็มเลย เอาอันนี้ละกันอืมสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินช็อกโกแลตสองอันกันนะคะ อันแรกคืออันนี้เลยค่ะ อืม สีแดงสดผสมสีขาวข้างในเป็นสีน้ำตาล สีเข้ากันมากเลยนะคะเนี่ย หืม เงียบไปทีนึงหืม อืม ถ้าเราทานของหวานแบบนี้ต้องแปรงฟันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากินเสร็จก็จะไปแปรงฟันแล้วค่ะ อันต่อไปมีคนซื้อมาให้ค่ะ อันนี้แพงมากๆเลยนะ ว่าแต่เฮ้ทำไมมันเหลือหนึ่งอันเนี่ย เอ๊ะใครกินกันนะ โห ข้างในโคตรของโคตรน่ากินเลยค่ะ อร่อยแน่เลย อร่อยแน่ งับข้างในมีช็อกโกแลตน่ากินด้วย